สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ The First อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำ deck ของ Nova Premium กัน ก็เป็น clan หลักที่ผมเล่น ก็เริ่มกันเลยตัวเริ่มนะครับ ผมใช้เป็นไรครับจั่วเหตุผลที่ใส่เพราะว่าเอามาเติม soul แล้วก็ได้มือเพิ่ม คราวนี้เกียร์สูงผมเนี่ยจะเริ่มใส่แปลกเลย ก็คือผมจะใส่เบติกเอทคาบูตอนลันบอลไปใน deck ด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมถึงใส่แบบนี้ ก็เพราะว่าพวกนี้นะครับมีความหมายของมันอยู่เบติกเอทนะครับ skill มันบอกว่า tap rear guard หนึ่งใบ บวก3,000ให้ตัวมัน แล้วก็เทคบอกว่า counter blast หนึ่ง tap ตัวมัน stand rear guard หนึ่งใบถ้า rear guard มีความสามารถรัดบวกพลังทั้งหมดที่มันมี แล้วก็ไท retire ตัวมัน เป็นตัวระบาย soul แล้วก็เป็นตัวเพิ่มพลังได้ เพราะว่า combo นี้จะเล่นทางด้านของเจ้าตัว G Unit อย่าง Buster เป็นหลัก ซึ่งการเล่นของมันจะแตกต่างจาก Winning Champ ที่ว่ามันจะแทบจะไม่มีพลังในการตีเลยในแต่ละรอบ เพราะว่ามันจะพึ่งไนท์พลังตอนที่ van ตีมากกว่า เลยทำให้ deck มันช้า ผมก็เลยที่จะใส่พวกนี้มาช่วยในการ burst พลังนั่นเองคาร์บตอนใส่มาทำไม ใส่มาเพิ่ม wave เพราะมันได้ soul skill ที่บอกว่า counter blast หนึ่งนำเข้า soul จบการสู้ที่ boost นำเข้า soul ถ้าจะค่า cost stand rear guard หนึ่งใบบวก2,000ก็เป็นตัว stand เพื่อนได้นั่นเองลันบอลใส่มาทำไม เป็นตัวระบาย soul เลยอย่างเดียวก็คือ เห็นเพื่อนลุกแถวหน้าลุกตาม เหตุผลที่ไม่ใส่เป็นพวกไอ้เลสเตอร์คัสตอมหรือว่าตัวเกตหนึ่งเห็นลัสลุกตาม เห็นลัสลุกแล้วก็ลุกตาม เพราะว่าไอเนี่ยจะเล่นคล่องกว่านั่นเอง เพราะมันสามารถกระชากเกตหนึ่งได้แล้วมันตัวระบาย soul มันเป็นเกตศูนย์นั่นเอง วิธีที่มันออกจากสนามได้คือต้อง retire หรือไม่ก็บายทิ้งนั่นเอง ก็เลยสติดไว้ส่วน trigger เล่นเป็นคี6 stand 4 heal 4แล้วก็ draw 2ครับ คีเล่นเป็นคีเบา3ใบไว้ตัวเติม soul แล้วก็หงาย dam แล้วก็เป็นตัวปลดล็อกได้ แล้วก็ใส่เป็นคีฐานแบบใหม่ ไว้3ใบ ตัวเพิ่ม soul เหมือนกันก็ได้ใส่ไว้3ใบพื้นที่นี้สามารถลดได้ตามใจชอบนะครับ ผมก็เลยใส่อย่างละ3ไปเลย stand trigger 4ใบเหตุผลที่ใส่มาเยอะจัง เพราะว่า deck นี้อย่างที่บอกครับเล่น Buster เป็นหลักทำให้ stand trigger เวลาได้เช็ค ถ้าสมมติ soul มันเหลือแล้วก็ต้องการได้เพิ่ม ถ้าได้เช็คเจอ trigger อย่างเช่น stand เนี่ยก็ทำให้มีพลังก็เพิ่มรอบ wave ได้เพิ่มได้นั่นเองก็เลยใส่ไว้4ใบเลย ใช้เป็น Energy Gel แล้วก็มันมี stand แบบหนึ่งที่ผมเลือกใช้แต่ว่าผมต้องเรียกมันรู้สึกว่าคอมไม่ deck มันสมดุลเสีย ก็เลยเลือกใช้แค่ Energy Gel ไปแค่4ใบพอฮิวเล่นเป็นฮิว V 3ใบครับ ไว้เพิ่มพลัง แล้วก็เป็นฮิวใบฮิวติดไว้ไง dam แล้วก็ใส่เป็นนอ trigger 2ใบนอ PG นั่นเองเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ stand ลดก็ได้แล้วไปใส่ดอกเพิ่มก็ได้ถ้าต้องการมือเยอะแต่ว่าผมคิดว่า deck เนี้ย deck เอาแน่ๆถ้าเล่นแบบดอเยอะก็เลยใส่แค่ดอ2ใบพอ เพราะว่ามันจั่วเยอะแต่เทคการที่ว่า van มันได้เยอะนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ มันแทบจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไป เพิ่ม draw ให้ deck นั่นเอง เกรดหนึ่ง ผมเลือกที่ใส่เป็น ทิ้ง stride 4ใบ เหตุผลที่ใส่แค่4ใบ เพราะว่า มันผมใส่เกรด3น้อย ก็เลยเลือกที่ใส่ทิ้งไต4ใบเลย ใส่เป็น PG อะไรก็ได้2ใบ ผมเลือกที่ใส่เป็น PG ใหม่ ของภาค V เพราะว่า มันยิงจะพันผมจะใส่เป็น PG แดงหรือ PG อื่นอะไรก็ได้ แต่เหตุผลที่ไม่ใส่ PG Victor เพราะว่าเวลาเล่นหลุดฐานนะครับ มันจะทำให้ เราไม่สามารถกาให้กับเกรด3ตัวอื่นได้ เพราะว่าเทคมันขอ Van Victor เป็น PG ชื่อนั่นเอง ก็เลยไม่ใส่ก็เลยใส่ PG นี้ แล้วทีนี้ยิง7,000ด้วย ก็ใส่มานั่นเอง เอามายิงแบบยิงหลุดฐานแล้วยิง7,000ได้ตีเข้านั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นกระสลอน3ใบ ตัวตี แล้วก็ใส่เป็นเจลฮอก3ใบ ตัวลูกเพื่อนนั่นเอง เกรดหนึ่งจะใส่ค่อนข้างที่น้อย เพราะว่าพื้นที่ประโยชน์เกรด0เยอะซะมากกว่า ก็ใส่แค่12ใบ เกรด2ผมเลือกที่ใส่เป็น กอชัตจี้4ใบตัวแบกแคน เพราะด้วยซีที่บอกว่าถ้า van เป็นวิกเตอร์ใน skill บอกว่า เมื่อตีคาราบาหนึ่งลูกเพื่อน แล้วก็ถ้า van วิกเตอร์ติด resist ก็เป็นตัว ต้านทานมันเอง แล้วก็เป็นตัวเพิ่มพลังมันเองได้เพราะที่ผมว่าเล่นไป2เมื่อลุกบวก7,000เทคนี้ไม่ติด van วิกเตอร์ก็เลยเอาใส่มา4เลยเพราะมันค่อนข้างที่ได้เก่ง ก็ไปใส่เป็น performer ใส่ติดไว้3ใบ ตัวตีนั่นเอง เพราะว่าได้ skill ที่บอกว่าเมื่อลุกบวก5,000ตาม G zone ก็ตัวตีที่รุนแรง ดินจาร์ดใส่3ใบ เหตุผลที่ใส่ดินจาร์ด3ใบเพราะว่า เอามาที่รถใส่เกียร์2บางตัวเพื่อให้มันมีตัวตี ว่ากอชาจี้ดินจาร์ดและ performer ค่อนข้างที่ต้องใช้ G ในการที่จะ เพิ่มพลังก็เลยใส่แค่นี้ จะลบ performer ใส่นินจาก็ได้แต่ผมเลือกที่จะใส่อย่างอันนี้มากกว่า แล้วก็ตัวท้ายตัว ตำนานอย่างซาสนา แปลกใจทำไมใส่มา เพราะว่าซาสนา ผมลองเล่นแล้วโดยใส่เกส โดยใส่ไว้แฮงแทนไว้แฮงมาเล่นไม่ได้เล่นเลยก็ถอดอีกแล้วคันซาสนา ในซีที่มันบอกว่าเมื่อลุกบวก5เมื่อ stand บวก5,000ก็เป็นตัวตีได้เพราะว่า เราจะเน้นทำการ stand ให้ดีที่สุดก่อนที่มันจะตีเพื่อเพิ่มได้แล้วก็ไปลุกเอาตอนที่มันได้นั่นแหละ ก็เลยเล่นกับศาสนาเพราะศาสนาเป็นตัวที่จะรับการลุก มากที่สุด เพราะซีบอกว่า stand บวก5,000ก็ยิ่ง stand เยอะก็ยิ่งบวกพลังเยอะนั่นเอง ก็เลยใส่ติดไว้2ใบเป็นตัวเล่นนั่นเอง จะใส่ศาสนาออกใส่นินจาใส่ใบเดียวก็ได้แต่ผมคิดว่าใส่2ก็เลยใส่ไว้2ใบ จะไปใส่ตัวของ แรดแดงก็ได้แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ใส่ คราวนี้เกรด3ใส่ค่อนข้างน้อยครับวิกเตอร์4ใบเลย ซูแบกใส่4ก็เป็นตัวยืนหาหลัก นั่นเองเพราะตอนนี้ผมยืนได้แค่นี้ แล้วก็ใส่ไปตัวยืน โง่ๆอย่างอาชูล่า ในกรณีที่ว่าเจอกักเกียร์ก็เก่งสุดเลยอาชูล่าเป็นตัวตีได้ที่ค่อนข้างเพราะว่ามันเพิ่ม wave ได้อย่างที่ว่าเช็ค2หรือเช็ค2สูงกว่าใส่เพิ่ม1ใบ แล้วก็ใส่เป็น Metal Fighter ตัวตีนี่เอง ก็เลยใส่ตามนี้เลย เหตุผลที่ไม่ใส่วิกเตอร์เป็นหารองใบอื่นเพราะว่าถ้าเราแรงสมมติว่าเราหลุดเกตจริงไอ้นี่ได้เซลก็ได้เพิ่มช่องตีนั่นเองก็ใส่ไว้6ใบ คราวนี้ G Zone ผมเลือกที่จะใส่เป็น ตัวยืนหลักครับ Master ใส่2ใบพอ คนเขาว่า list ในตอนนี้ยังเล่นอันนี้ได้แค่2รอบ เล่นได้มากเกินนี้ไม่ได้เพราะว่า deck จะเอาก็เลยใส่ไว้2ใบ แล้วก็ เพราะที่กินผมว่าเมื่อ rear guard stand soul blast 1ใน G Zone 1ใบบวก1ได้ เมื่อตีเสร็จ5ได้ถึง5ทิ้งมือ3ใบ stand มันได้-5เป็นตัวพนันเองในอนาคตมันจะมีตัวเล่น combo กับเชาซึ่งผมไปทำมาลองเล่นใน CFA และก็ combo ที่ค่อนข้างที่จะกวนมาทาในระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันเติม soul ไวมากแล้วมัน10ได้ถึง11ได้เลยที่ผมลองเล่นนะ ก็เลยใส่ไว้2ใบ ซีบีดการคาเกต ปิโตพลาสมาใส่มาไงผมไม่ได้เคยใช้เลย ไทบูทใส่มาการยิงตัวและนำคาญอย่างกระต่ายเคหรือว่าตัวที่ทำให้เล่น stack ได้เยอะก็เอามาเล่นไว้ แล้วก็ ตัวที่ติดไว้อย่างใบหนึ่งวินนิ่งแชมป์เอามาการเล่นแบบว่าหลุดห่างแล้วต้องการสไตล์ เราก็เล่นวินนิ่งแชมป์ได้เพราะวินนิ่งแชมป์ติดชื่อวิกเตอร์นี่ เซรอสใบหนึ่ง เฟเบริกใบหนึ่งเจน8ใบหนึ่ง พวกนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเฟเบริกกับเจน8เนี่ยมันได้ใช้แทบจะไวมากเพราะว่ามาสเตอร์มันถ้าเราเล่นคู่มาสเตอร์จริงอะครับมันทำให้เราเล่น G Zone ได้ไวขึ้น ก็ที่ได้ติดไว้ นั่นเอง เพราะเฟเบริกมันก็เป็นตัวตีที่พอลงมาปุ๊บทุกคนก็ผวาเจน8ก็ดึงกันเหมือนกันทุกคนก็ผวาเวลาลงมา ก็ใส่มาจิก้าใส่เจใส่เคดามติดไว้กันโดนนารุหรือว่าป้องกันตัวเล่น โกกันดีกันใส่3ใบ ยูนิออนกันหลุดฐาน กันสตรีมเอามาไงจีเล่นส่วนใหญ่มันได้หงายจีไปแล้วเพราะงั้นกันสตรีมจะไม่ใช้เลยแต่ว่าเอามา หงายแดมคืนค่าคอนนั่นเองก็จะใส่ประมาณนี้ ถ้าถามว่า10ได้ของ โนวาตอนนี้ทำถึงไหม ผมบอกคนเดียวว่าเป็นจังหวะฟุกครับมันไม่ได้ถึงแบบ 100% อยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาลองทดสอบดูครับว่ามันจะถึง10ได้มากขนาดไหน บอร์ดที่อยากให้มีนะครับในโซเลย มีตัวนี้1ใบ มีคนนี้อย่างน้อย1ใบ แล้วก็เกรด2อะไรก็ได้ เกรด3ขอเน้นเป็นวิกเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้น1ใบ จีโซนไตเป็นคนนี้ไม่ใช่ ไตเป็นคนนี้ปึ๊บอ่ะ Protect Victor ตอนนี้มี dam board ประมาณนี้ บอร์ดที่ผมคิดว่า perfect สุดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ นี่ก็ board perfect สุดละ ก็คือ จิ้มเทคฐานให้กับ vanguard ตีรอบที่1ลุก1รอบ แต่พอตีเสร็จปุ๊บเซตติกแต่ละฮอกคาราบาหนึ่ง เข้า soul ลุกคนนี้ ปึ๊บ คนนี้บวก2,000เดี๋ยวเขาเข้า soul ปึ๊บ จะบวก1 life คนนี้ตี ตีเสร็จลุก ตี11บวก1 life นี้เป็นตี5 life นะครับ คนนี้ตีไปก่อน คนนี้ตีคาราบาสลุก soul blast เห็นเพื่อนลุก บวก1ได้ ตีมาตีคาราบาสลุก บวก1ได้ ตอนนี้ van ใช้7ได้นะครับ คนนี้ตี van ตีเมื่อตีลุก เมื่อลุก soul blast บวกอีก1ได้ อ่ะ สมมติ บวก1ได้ อ่ะตอนนี้ van ชิ้นที่8ได้ ฟุกสมมติอ่ะผมจะทำได้บอกแบบนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ ride 3สมมติมี soul ฟุกอ่ะฟุกมี soul อยู่ใบนึงไง อ่ะสมมตินี่ soul ประมาณนี้ เช็คปุ๊บจะ stand ลุก เมื่อลุก soul blast อ่ะ ไอโซน บวก1ได้ตอนนี้ van ไปที่9ได้ จบแบะทิ้งมือ4 van ลุก อ่ะสมมติเช็คฟุกอีกอ่ะลุกเมื่อลุก soul blast อีกอ่ะ10ได้พอดี ซึ่ง soul ค่อนข้างที่ต้องหนาหนามากๆอ่ะง่ายๆครับ วิธีเล่นอันนี้ขอ dam 4 soul อย่างน้อยนะครับ1 2 3 4 5 soul 5ใบ มีตัวรับ boost 1ตัว ไว้ลุกแบบจังหวะที่ van ตีรอบ2เจละฮอก2ข้างหรือเป็นคาราบูตอนก็ได้ นั่นเอง ก็เงื่อนไขการเล่นตัวนี้ยากเพราะว่ามันยังไม่มีชาววีเทคเพราะว่า tap ตัวมัน ทั้งสองฝ่าย stand top กอ1ใบใครเกรดมากกว่านำขึ้นมือใครเกรดน้อยใครที่เกรดน้อยกว่าเอาเข้า soul ถ้าเสมอกันให้นำขึ้นมือ ก็เติม soul เอง ซึ่ง combo นี้ขอ dam 4เจลฮอก2ตัวหรือไม่ครับตอนตัวหนึ่ง มีตัวลุก2ตัวแถวหน้า มี stand หรือว่าถ้า dam 5จะใส่เป็นคาบูตอนมาติดไว้ก็ได้ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทำยากไหมยาก จะมาทำ trap ยากครับ เพราะว่า deck นี้คนทำออกมาให้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่ก็เล่นยากในระดับหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยจะใส่ประมาณนี้เลย จะปรับแต่งตามใจชอบยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ใจเลยแต่ว่า คิดว่าประมาณนี้น่าจะเล่นได้คล่องสุดแหละเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเล่นได้ลื่นไหลแล้วก็ พึ่งดวงแต่ถ้าสมมติไอ้ตัวนี้โดนหนึ่งไปเว็บก็จะหายไปเยอะเหมือนกันก็ แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาว่าจะเจอ deck อะไรนะครับ ครับ สำหรับ deck list ในรอบ deck profile รอบนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมไว้เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ